คณะธรรมาภิบาลกันบ้างนะคะ โดยผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ห้าค่ะได้มีการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของคณะธรรมาภิบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นายอุลานจิ๋วเจริญค่ะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ห้าได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานคณะกรรมาภิบาลโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้โดยที่ประชุมนะคะก็ได้พิจารณารายงานผลการสอดส่องตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและผลการลงพื้นที่สอดส่องโครงการตามแผนการสอดส่องของกทจ.จังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจำนวนสองโครงการค่ะได้แก่โครงการบูรณะปรับปรุงป้ายแนะนำแหล่งท่องเที่ยวสามภาษาจำนวนสามสิบเก้าป้ายทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดทางหลวงหมายเลขสี่สิบสี่ทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์หนึ่งงบประมาณห้าสิบล้านบาทค่ะ
รวมถึงโครงการปรับปรุงทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด ตอนท่าชีถ้ำพรรณรา กิจกรรมปรับปรุงผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีต ทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด ตอนท่าชีถ้ำพรรณรา ระหว่างกิโลเมตรที่ สองหนึ่งแปดบวกแปดสองห้า ถึง กม สองสองสองบวกสองร้อย ระยะทาง สามจุดสามเจ็ดห้า กิโลเมตร อำเภอบ้านนาสาและอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี งบประมาณ สามสิบ ล้านบาท ซึ่งทั้งสองโครงการแขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานีที่ สาม เวียงสะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทางนี้การติดตามและสอดส่องโครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนธรรมาภิบาลในระดับจังหวัดเพื่อให้การใช้งบประมาณเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงนะครับ
ค่ะ